โอ้ยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่กินข้าว
นี่ครับแม่เพ่นครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้
เอากินกินกิน
อืมพอใจจริง
แซ่บแซ่บ
เหยื่อเลยหน่อยแล้ว
อืม ครับ
เยอะไหม
อ๋อมีสี่สิบบาท
ขอโทษจ้ะ เอาเยอะกว่าพอใจยี่สิบบาท
ผู้ใดละว่าเป็นลูก จุ่มลง
บ่มีดอกบ่มีดอก
มันไปใช่ ไปตึกแหกับเล่น
แม่ก็บ่ใหญ่ไป
พาลุงน้อยทัวร์ได้ป่ะ เดี๋ยวไปย่างไปใส่เบ็ด ไอ้กันหน้าตาลุงใบลุงเนี่ย
กระโดดนั่งเด็ด อ่ะ
จ้ะ
อ้ำข้าวหน่อยอ้ำอ้ำโชว์หน่อยอ้ำ
กินข้าวโอ้ย
อืมอืม
บ่รถรถมันก็เห็นจอดไปเสมอบ่เห็น
กุ้งปลาตับปลาพี่น้อง
มันไม่มังกร
ออกไป
อืม
เสียงน้ำมันพอ
ปลา เออ ไทยทำไทยทำใช่อย่างมา
ไม่
เออ
เอาฟื้นเสียดายฟื้นเพิ่น
เออได้เขากล้องเนี่ย
ระบายสีไหม เอาที่ระบายสีมันมักสติกเกอร์ไหมหน่อยสติกเกอร์
ใส่
วันที่ยี่สิบห้าอยากได้ทั้งน้ำ
สูงรีบเลยพูดอะ สูงหลังคาห้วยบุญดวน
นั่นก็
พ่อแม่บอกก็ได้กับนี่ของเล่นเล่นท้ายบัน นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศเงี้ยพี่น้องเด้อบ้านกุยเถา ดีจ้า
ตา
น้องกำลังชื่ออะไรนะ
หนูโตโตใจ
น้องพอใจ
ไม่เอา
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาหรอก อ้าวน้องพอใจพา
ไม่เอา
มาเด้อพี่น้องกินข้าววัน
มันได้กินข้าว
นี่อยี่ใส่ยี่ใส่
น้องไม่พอ
มายัง
น้องพอใจอยู่ไหนตอนเนี้ย
น้องไม่พอใจ
น้องพอใจอยู่ไหนจ๊ะ
น้องไม่พอใจ
โอ้ยพี่น้องกระบอกฮวงกับ ปลาเผามาเด้อ
เออหลายอย่าง
อืม
ซุปบักเขียลวกผักก็มี
นางบะเคียก็มี นู่นพี่แม่ยายเพ่น
กินข้าว
น้าอุ้ยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่กินข้าว
นี่ครับแม่เพ่นครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้
อันนี้พี่ชายพี่การครับ อันนี้น้องสาวหอม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้หลานสาว น้องพอใจพอใจยัง
เอาไหม
ไม่พอใจ
ไม่พอใจ
น้องไม่พอใจ
ไม่พอใจ
จะไปเอาของเล่นอย่างเดียว มาเด้อกินข้าวบ้านพี่น้อง
ตำบักหุ่งแตะเช้าเลยมื้อนี้
ตำหุ่งเศร้าเลยบ่
ปลาฮ้อน
เผาปลา
ปลาเผาของนอนเลย เอากินกินกิน
ๆอืมพอใจจริง
แซ่บแซ่บเอาอีกละ มามา
หานอนเฮียนเพิ่นดอก
ตำบักฮุง
เฮียนเจ้าของ
พี่น้องมาเด้อ
มาว่าเราข่อยไปร้านเฝ้าสายเงี้ยมันมันสิขาย ข่อยสิซื้ออยู่
อืมซื้อรถวันที่หนึ่งซื้อเลย
ผู้ใดซื้อก็สิไปเตียงมาเมืองแล้ว
อืม ตำบักหุ่งตอนเช้าพี่น้อง สองโมงเช้า
เหยื่อเลยหน่อยแล้ว
อืม แซ่บแซ่บ
เหยื่อก็ได้เออ
เจ้าเนี่ยคือบ่ถึงป่า
นี่พี่น้องมา
ตักไปเพื่อน
เสียงกระดอก
อาจารย์
เนี่ยเอาเนี่ย
ตอนนั้นว่าเผาตัวเดียว
เออตัวเดียวมันก็อิ่มดอก
นั่นละ เฮีย
แล้วแล้ว
ครับ
กันยังเผาอีก
แล้วกินเหลือ
เขาลายมันอัน
พายาย
เหลือสุภาพ
อืมไม่กินบ่แซ่บ
เหลือสุภาพ
เหลือเต็มตู้เย็นอยู่
<laughs> พวกไปทิ้งแล้ว
เดี๋ยวหน่อยพ่อพาไปซื้อของเรียนเนี่ย
ลุงน้อยตังเยอะนะไหนดูสิลุงน้อยตังเยอะไหม
อ๋อมีสี่สิบบาท
ขอโทษจ้ะ เอาเยอะกว่าพอใจยี่สิบบาท
ยืม ยืมหัวใจ
แล้วยอดมันฮอดบ้านไปยังติ
อืม ปีหน้ามาถึงบ้าน
ไหนหมดหรือยังอ้ำอ่ะหนูจะได้แข็งแรง เอาเดินไปตักเอาเลยน่ะ
ใครกินอะไรน้องหน่อยบ้างนะ
แก้วน้ำมีไหม
บ่มี
เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านกุฎีเถาเด้อครับ
เห็นไหมตักน้ำให้
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรพี่น้อง มาเลยครับเด้อกินข้าว
เอาไม่ใช่ฝุ่นลูกไม่ใช่ฝุ่นมันเป็นฟองน้ำ
ตำบักหุ่ง
แต่เป็นฟองเฉยๆ
มันมันยำแม่ก็ว่าได้ไหมล่ะ
ไม่พอใจ
เยี่ยมแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อเด้อ ซุปมะเขือบ่อยนะซุปมะเขือพี่น้อง อืม
ก็สิมีแม่ปูมันอยู่หัน
นี่อย่าง
อืม
ละ
ปลานิ่นบ่
ว่าไงปานนี้
ตอนนี้
ซุปมะเขือเส้นใบใบ
ตัวท้องมือ
ใบขิง
ใบขิงอ่ะใบขิงมันหอมดี
นะตัวฟ้ามือ
ทิ้งหน่อย
อืม
อืมแล้วเราผู้ใดละว่าเป็นลูก
ก็สิ
บ่
จุ่มลง
มีอยู่ล่ะแม่มัน
มีดอกบ่มีดอก
มันไปใส่ ไปตึกแหกับบ่เถือก
แม่ก็บ่ใหญ่ปานนี้หวะ
ลองสิบสองเส้นบ่ติด
สามตัวสี่ตัวโลแล้วน้อยๆ
อืมครับ
สุดใหญ่
ตอนนั้นไปก็
เอา อันเฮียนไต่
กินหลายๆหลามได้ไงไว้ไว้
แม่หนูน่ารักว่าสันเด
น่ารักป่ะ
เอ้ยยองกับความก่อนจะเงือก
หนูน่ารักมาก
แม่หนูน่ารักแม่เจี๊ยบลูกเจี๊ยบน้อยน่ารัก
มันมันมันมีความสุขเด้มันหูจักว่าเจ้าของสวยมันก็สิมีความ
ตัวไหนตัวไหนเนี่ยกินดื้อ
ว่าแต่เป็นคนมีความสุขด้วยมันเหมือนล่าเริงไหม
ดื้อป่ะ
เป็นคนล่าเริง
มันได้มันได้จากของสวย
เดี๋ยวน้อยพาไปซื้อของเล่น พาลุงน้อยทัวร์ได้ป่ะ เดี๋ยวไปย่างไปใส่เบ็ด บอกพ่อเลยนะ บอกพ่อแล้วไปใส่เบ็ดได้มาแล้วใส่บ่วง
ไปใส่มันไปแล้ว
เราไปใส่ใส่
ให้ปลาไหลน้ำ
ใส่มันไปแล้วเหมือนเห็นซื้อพญาพรผู้ใดบ้านเฮามีอยู่บ่ซื้อพร
ใส่น้ำห่วยบ่ ใส่
เวลาไอ้ไอ้ต้องหันหน้าออกข้างนอกนะ
แซ่บรสแต่ว่ารสประเดี๋ยวลง
เดี๋ยวมันจะพักมาทางนี้
ไอ้ใส่ถาดได้ลูก
เอาอีกไหม
ไอ้ชนะ ไอ้ชนะตาลุงใบลุงเนี่ย
กระดงนั่งเรียน อ่ะ
จ้ะ
อ้ำข้าวหน่อยอ้ำอ้ำโชว์หน่อยอ้ำ
กินข้าวโอ้ ยเก่งเก่งเก่ง
ให้เขาข้ามยังแบบ
เขาคำใหญ่ๆแซ่บๆ
เฮ้ยจังฉีดแหละ
ตัวมันขี่มอไซค์ไปทำงานบ่
ทำตาโต
อืม
หืม
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
อืม
บ่รถรถมันก็เห็นจอดไว้ซุมื้อ
กุ้งปลาตับปลาพี่น้อง
น้ำมันเสียงน้ำมันพร้อม
อืม เรียบร้อยไป
ได้ไป
ไป อันติดนี่น้ำเด้อติดนี่น้ำได้บ่ มา นี่ตั้งเดี๋ยวพ่อพาไปดิ เดี๋ยวพ่อพาไปก็ใส่นี่ตอน มันบ่ไปหยังดอก กีฬาจะได้ร้องเพลงใส่ไง เอาเอาเด้อไป
ไม่
ยัง
ไม่สวย
เออพ่อใจไปซื้อของเล่นพี่น้อง น้องพอใจพาไปซื้อของเล่นไปยังร้านไหนอยู่ทางไหน หายางน้ำหนานุ่งหน่อยไป ระวังรถ
นางอ้อย
อุ้ย
นางอ้อย
หมื่น หา
นางอ้อย
ร้านใคร
นางอ้อยจ้ะ
ร้านน้อยจ้ะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ตรงหน่อยปล่อยมือก่อน มา เดี๋ยวพาไปซื้อของเล่นพี่น้องอยากได้หยัง
นักใจตัวเน่ง
ของเล่น ของเล่นหยัง
นาง นางอ้อย
โอเค ไปของเล่นร้านออย พี่น้อง บ้านกุฎีเถานะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรพี่น้อง มาป้า เออ <laughs> ถ่ายทำถ่ายทำ <laughs> นี่ครับรถไถครับ บรรยากาศบ้านทุ่งน้อยตอนเช้าๆด้วยพี่น้องเนี่ย แปดโมงกับยี่สิบนาทีครับมื้อนี้วันที่ วันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับ มื้อนี้วันหยัง
ไม่รู้ ไม่รู้จับ
ไม่รู้จับ
<laughs>
ไม่รู้จับ บอก
หนูไม่รู้ครับ หนูไม่รู้หนูก็ตัวใจครับ
ฮะ
หนูก็ตัวใจครับ
ไปย่างไป ย่างไปเร็วไป อ่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หน้าหอมหน้าน้อยหน้าน้อยอ่ะ ใช่ยังอ่ะ
เรื่องไม่
เออ
เอาฟื้นเสียดายฟื้นเพิ่น
สวัสดีครับ
นะ
ก่อนเมื่อเช้านี่
ไม่เอาเนี่ย
เออ
เนี่ยไม่เอา
ครับครับ
เนี่ยไม่เอาน่ะ
เอาเอาไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อนเนี่ยไม่พาไปซื้อมันไม่ได้ยินเสียง เด็กๆของเรียน
สติกเกอร์
เออ
แต่น้ำมือว่ามีการยันไผ
เออแม่มึงก็บอกไล่แม่หนีไป
น้ำเนื้อสอนตอน
<laughs> บอกแม่ บ่ได้มามา มาผู้เดียวเจนบ่ได้มาไปโทษหาบอก มันล่างงานบ่ได้ เออ เมียเนียนผู้ใด
ออกไง
นี่ขวัญ
ออก
เอื้อนเพื่อจะเป็นบุญมันผีโพกิ
อ๋อ
เอาเนี่ย
เออ ไหน
ออก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ใส่ไว้นั่นแหละมันเป็นลายดอก ไหนซื้ออย่างไปเที่ยว
แต่มันเสีย
สวัสดีครับ
ซีเอาซีเอา
<laughs> ทายดาราได้ไหม <laughs> ใจไอ้กับกล้องวะ
ไม่
เออจะเบื้องจะของบ่ล่ะ
เบิ้งอยู่เอารถ
เอาจังได้
ดีกระดัง
เออฮะเจ้าดัง เออได้เขากล้องเนี่ย <laughs> นี่กับบรรยากาศอุบ้านกุฎีเถาพี่น้อง ไป ใส่ซี่เอาแม่จังได้หยังบัน อีหลาจะได้หยังไปเบิ่งดู
อืม
นี่บอกดึงเอาเลยดึงเอาแม่
ตอนนี้
ย่านจะบอกเอาสีนี่บอก อันนี้บอกละ เอาอันจ้าอัน เอาจ้าอัน
ไม่ ไม่เอาหรอก ทำแม่ละ
อันเดียวบอก
ที่ระบายสีไหม เอาที่ระบายสีมันมักสติกเกอร์ไหมหน่อยสติกเกอร์
ใส่
วันที่ยี่สิบห้าอยากได้ถังน้ำแข็งหน่อยจะสองถัง
เออ
ลูกหมาลูกแมว
นี่บอก
บอข้างใต้แม่สติกเกอร์เออ
เนี่ย
ถังทั้งของพี่อ้อยก็ได้ทั้งของยาอีกก็ได้
มักมันสั่นอันละห้าบาท
เอาละห้าบาท เอา
ได้ได้เอาถังทั้งของพี่อ้อยสองถังพันได้ก้อน
นี่เอา
มันเป็นวันที่ยี่สิบห้าน่ะ
พอใจบ่ พอใจบ่
บัวนี่
ไม่รู้อีหอม
พันได้ก้อนก็เอา
<laughs> หลานก่อยเดี๋ยวละ
โอเคโอเค
บ่หลาน
แปดทอนเจ็ด
รู้อีหอม พอใจบ่ พอใจบ่
ไล่สิว่าแม่ค่ะ
พอใจ
โอ้โหไปไม่ไกลเลย
เอากระเมียนต้นน้องหาได้ไปบ่
เอาขึ้นหน่อยสวัสดีครับเออเฮ้ยนางนะ
อ้าวสวัสดีครับผู้ใดเด้ ผู้ใด
นกนก
อ๋อ
เฮ็ดหยัง
<laughs> พาหลานมาซื้อของเรียน
นี่ จะบอกว่าเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ย
คอนเทนต์นี่ละ
เดี๋ยวจักไหลไหม
เฮ้ยเด้ว่าท่านได้ไรแล้วว่าท่านตัด
ไม่เอาไม่
เขาเขาไปกดเด้อ
หลายเติมอยู่บ่
เอานี้ไม่เอาหน่อย
เขาไปกดไลค์เนี่ย
เอาอีกไหม
เอาไว้ก่อนนี่ว่างั้นใครจะได้ยินเสียง
ไม่เอา
เอาตั้งไปใจเอา
เอาตังค์ไปจ่ายไป
อีกเอาเยอะๆ
ไม่ไม่เอาหรอกหรอก
เอาเยอะ
สิบบาท
สองอันบอกสองอันเด้อ อันละห้าบาทบอก
บ่มักโลภจ้ะล่ะ
คือบอกหลายๆ
น้องพอใจตัง
ให้มันให้มันนี่เกณฑ์
เอาให้ไปพอใจไปรับตังค์ทอนลูกไป
เตรียมเตรียมถุงหิวเราได้หน่อย ให้เศร้าเอาไปเศร้า
มันบ่เอามันเอาไปเลย
เดี๋ยวมาซื้อใหม่เนาะ
เมาให้เกณฑ์ให้ถุงไปหิวไป
ไม่เอาเอาก่อน
<laughs> อ้าว นักข้อบ่ ไปละไปไปแล้ว ปุ่นต้นกล้วยยังพี่น้อง ต้นสูงสูงท่วมหลังคาบนนี้ล่ะมึงต้นกล้วยอย่างมึง ฮะ กล้วยอย่างที่เง่าแต่
ได้นะ
สูงรีบเลยพุ่นล่ะ ท่วมหลังคาห้วยบุญดวน
นางกา
ไปย่างบาน
นาง
ได้ของเรียนแล้วไปละ
นางเรียนแล้ว
พ่อแม่บอกก็ได้กับนี่ของเล่นเล่นท้ายบัน ฮะ ไปพูดไหมเฮ้ พี่มาพี่มา ไปเรียนบัน โอ้ยเฮียนใหญ่เพ้นขึ้นเป็นแต่นอนเด่นดีเดียว
นอนเลยผู้ใดอยาก
โอ้ย โหนมีหอนหมอนพี่น้อง มองนอนเว้น มองนอนเว้นพี่น้อง เนี่ยครับบรรยากาศบรรยากาศเงี้ยพี่น้องเด้อบ้านกุยเฒ่า
มาเฮ็ดมาให้ก็ได้
เนี่ยครับ อยู่แบบสบายๆพี่น้องเอ้ย